สวัสดีครับวันนี้มาพบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับกับบ้านวังทองพระเครื่องนะครับวันนี้มาพบเจอกันใน อี พี ที่สองแปดแปดแล้วนะครับวันนี้นะครับผมมีพระนำเสนอนะครับเหมือนเดิมนะครับทั้งหมดสามสิบหกรายการนะครับรายการละสองร้อยบาทส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับถ้าพี่ๆท่านใดนะครับสนใจในวัตถุมงคลจากผมนะครับสามารถติดต่อช่องทางกลางหน้าจอได้เลยนะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า แปด แปด ห้า หนึ่ง สาม นะครับ ไอ ดี ไลน์ เค เอ็น สอง สี่ สอง ห้า สาม ห้า หรือสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะครับไลน์ผมชื่อเคนนะครับภาพไม่ชัดภาพเบลอร์ขอภาพเพิ่มเติมทางไลน์ได้นะครับมาก่อนจะรับชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ้านวังทองพระเครื่องกันด้วยนะครับเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับรายการที่หนึ่งวันนี้นะครับนี่เลย เป็นพระสมเด็จนะครับไม่รู้ว่าเป็นสมเด็จแกะหรือเปล่าพี่ ที่ว่าสมเด็จที่ว่าแตกๆหักๆนะแล้วเขาก็มาแกะเป็นสมเด็จพิมพ์คะแนนนะพี่ นะแต่เนื้อแบบโอ้โหอย่างกับเนื้อสมเด็จพระระฆังเลยนะพี่นะ นะครับดูดิ ดูเนื้อนะครับดูเนื้อโอ้โห จี๊ดจ๊าดมากพี่ รายการที่หนึ่งนะพี่นะรายการที่หนึ่งนะครับ นะครับนี่นะครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์คะแนนนะครับพี่นะ นะครับอ่ะ ต่อไปครับรายการที่สองนะครับ เป็นสมเด็จนะครับแต่ไม่รู้ว่า หลวงปู่หินหรือเปล่า เนื้อก็โคตรจัดเลยพี่ ไม่รู้พิมพ์อะไรก็ไม่รู้พี่นะแต่เนื้อแบบวัดระฆังเลยอะนะครับดูเนื้อดิ โอ้โหนี่รายการที่สองนะครับพี่นะแต่พระมันหักกันเนี่ย หักครึ่งนะเขาซ่อมเทียนมาหรือเปล่านะนี่นะ ใช่ไหมหักว่ะใช่เนี่ยซ่อมเทียนมานะ นะครับดูความเก่าเนาะ นะครับอ่ะ ต่อไปครับรายการต่อไปรายการที่สามนะครับ เป็นสมเด็จนะครับหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ นี่นะครับโรยผงตะไบทองนะครับ นี่นะครับโรยผงตะไบทองนะพี่ นะครับ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ นี่ครับโรยผงตะไบทองนะ นะครับเป็นหลวงพ่อแดงนะครับสมเด็จ นะครับรายการที่สามนะครับมาต่อไปครับรายการที่สี่นะครับ รายการที่สี่นะครับเป็นอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ กำแพงลูกอะไรแป้งคู่แป้งคู่กำแพงอะไรสักอย่างนะ นะครับใช่ไหม อาจจะใช่นะ พระกำแพงแป้งคู่เออพระกำแพงแป้งคู่ นะครับ นะครับดูเนื้อโอ้โหจะจัดเลยจะจัดเลยดูเนื้อจะจัดเลยนะครับพี่นะ เนื้อจะจัดเลยนะครับพี่นะรายการนี้รายการที่สี่นะครับ กำแพงแป้งคู่นะครับอ่ะ ต่อไปครับรายการที่ห้านะครับเป็นพระ ยืนนะครับ อะไรอยู่เนี่ยอ๋อหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับปีหนึ่งหกนะครับ หลวงพ่อวัดบ้านแหลมปีหนึ่งหกนะครับอันนี้นะครับรายการที่ห้านะครับ มาต่อไปครับรายการที่หกนะครับ รายการที่หกมันคืออะไรอยู่เนี่ยพี่ นะ นี่ไม่รู้คืออะไรนะครับพี่นะมีน้ำมันด้วยอยู่ข้างในนะครับ เป็นเครื่องรางอะไรสักอย่างนะพี่นะ นะครับลองดูนะพี่นะผมไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับพี่ มีน้ำมันนะครับพี่นะรายการที่หกนะครับ มาต่อไปครับรายการที่เจ็ดนะครับ อันนี้ก็เป็นต่อเงินต่อทองนะครับต่อเงินต่อทองนะ รายการที่เจ็ดต่อเงินต่อทองนะครับพี่นะเลี่ยมเก่าๆอย่างนี้เลยนะครับมา ต่อไปครับรายการที่แปดนะครับ รายการที่แปดเป็นเหรียญเหรียญหล่อปั๊มหลวงปู่ทวดนะครับ นี่หนังสือนูนนะครับวัดช้างให้นะครับ หนังสือนูนนะครับวัดช้างให้แต่ไม่รู้ปีอะไรพี่ นะครับอ่ะต่อไปครับรายการที่เก้านะครับ นี่เป็นพระนาคปกนะครับเป็นพระกรุนาคปกนะครับ รายการที่เก้านะครับเก่าๆเลยนะครับพี่นะ นี่นะครับ นาคปกนาคปกนะครับรายการที่เก้า ต่อไปครับรายการที่สิบนะครับ รายการที่สิบนะครับเป็นพระเนื้อชินนะครับนี่นะครับเป็นเขาเรียกว่าพระท่ากระดานเนื้อชินนะครับท่ากระดานเนื้อชินเก่าๆเลยนะครับดูเนื้อ ดูเนื้อกันเลยดูเนื้อเป็นทรายๆนะความเก่านะครับพี่นะ ดูนะ เนื้อเป็นทรายเลยนะพี่นะ นะครับรายการที่สิบนะครับพระท่ากระดานเนื้อชิน ต่อไปครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับ สิบเอ็ดอันนี้จะเป็นขุนแผนนะครับขุนแผน หลวงพ่อจ้อยนะครับวัดศรีอุทุมพรนะครับหลวงพ่อจ้อยนครสวรรค์นะครับ เออขุนแผนหลวงพ่อจ้อยนะครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับ ต่อไปครับรายการที่สิบสองนะครับเป็นขุนแผนเนื้อชินพิมพ์สองหน้านะครับ นี่นะครับเป็นขุนแผนเนื้อชินพิมพ์สองหน้านะครับน่าจะเป็นหลวงพ่อกลวยนะครับเสกนะครับ หลวงน่าจะเป็นของหลวงพ่อกลวยนะครับความเก่านะครับนี่นะครับ นะครับ นี่นะรายการนี้รายการที่สิบสองนะครับสิบสอง ต่อไปครับรายการที่สิบสามนะครับเป็นพระเหรียญเหมือนกันนะครับเป็นเหรียญ วัด วัดโพสิริ นะครับหลวงพ่ออะไรเนี่ย หลวงพ่อพ่อกายอ่ะหลวงพ่อกลายอ่ะ ไม่รู้ว่าพี่นะอ่างทองอ่ะปีหนึ่งสี่อ่ะ นะครับอำเภอวิเศษชัยชาญนะ รุ่นหนึ่งนะครับปีหนึ่งสี่นะครับ นะครับนี่อ่างทองนะครับมา ต่อไปครับรายการที่สิบสี่นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดนะครับลงรักปิดทองนะครับ นี่หลวงปู่ทวดไม่รู้พิมพ์อะไรนะครับพี่นะ หน้าเล็กๆแบบนี้นะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ นะครับนี่ อ่ะ ต่อไปครับรายการที่สิบห้านะครับเป็นพระเนื้อชินนะครับ น่าจะเป็นหลวงปู่สุขนะพี่ นะผมดูว่าเป็นหลวงปู่สุขนะ พิมพ์นี้ไม่มีใครหรอกพี่น่าจะเป็นหลวงปู่สุขนะ เนี่ยนะครับ อ่ะต่อไปครับรายการที่สิบหกนะครับ นี่สิบหกเป็นนางกวักมีตะกรุดมีปลาทองมีอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยพี่ นะแต่ฝาไม่มีนะมีมาแค่นี้นะครับพี่นะรายการที่สิบหกนะครับ มาต่อไปครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับ รายการที่สิบเจ็ดนะครับนี่ นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อผางสภาพสึกนะครับ นะครับสภาพสึกสภาพใช้นะครับหลวงพ่อผางนะครับ มาต่อไปครับรายการที่สิบแปดนะครับเป็นพระเนื้อชินองค์เล็กๆนะครับเลี่ยมเดิมๆนะเลี่ยมเก่าๆนะ นี่พระลีลาองค์เล็กๆนะครับ เนื้อเก่าๆเลยนะ นี่นะพี่เนื้อเก่าๆเลยเลี่ยมเก่าๆเลย นะครับ พระลีลาองค์น้อยๆนะพี่ นะครับได้ไปก็ไปเลี่ยมพลาสติกกันน้ำนะพี่นะหุ้มไปเลยเลี่ยมหุ้มไปเลยนะพี่นะ นะครับนะครับรายการนี้รายการที่สิบแปดนะครับมาชมองค์ถัดมานะครับรายการที่สิบเก้านะครับ สิบเก้าก็เป็นองค์เล็กเหมือนกันนะครับแต่อันนี้เป็นคล้ายๆสมเด็จพิมพ์สามเหลี่ยมอ่ะพี่ นะเป็นนางพญานะ นะครับเป็นเนื้อชินนะ โอ้โหไม่โฟกัสเลย โอ้โหไม่ชัดเลยวะพี่ เนี่ยองค์เล็กๆนะครับน่ารักดีนะครับ นะครับอ่ะ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบนะครับ เป็นเป็นแหวนนะครับหลวงปู่แหวนนะครับนี่นะครับเป็นหลวงปู่แหวนนะ นะครับลงยาด้วยนะครับ นี่นะหลวงปู่แหวนนะครับ อืมลงยาด้วยนะครับอ่ะต่อไปครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นพระผงปากน้ำนะครับนี่เฮ้ย อันนี้มีซองเดิมนะพี่นะ พระผงปากน้ำนะครับน่าจะเป็นรุ่นเจ็ดนะนี่คำว่าปากน้ำเลยนะ เนี่ยน่าจะเป็นรุ่นเจ็ดซองเดิมนะครับอ่าต่อไปครับรายการที่ยี่สิบสองนะครับ นี่พระอาจารย์ลีนะครับนี่หลวงพ่อลีนะครับเขาเรียกเหรียญกิโลนะครับ เหรียญเหรียญกิโลเหมือนกิโลนะ นะครับวัดอโศการามนะครับนี่นะครับปี ปีอะไรวะเนี่ยศูนย์สามนะปีศูนย์สามนะครับแต่สภาพสึกนะครับ ศูนย์สาม อ่ะต่อไปครับรายการที่ยี่สิบสามนะครับ ยี่สิบสามนี่โหสวยมากตรงนี้สวยสวย นะครับดูคมกริบเลยดูนะแข้งตรงนี้คมมากเลยดูโพงรูโพนะครับ ตรงนี้สวยนะครับสวยอันนี้เป็นเขาเรียกว่าพระเปิมนะพระเปิม นะครับพระพันปีนะพระเปิมนะ ต่อไปครับรายการต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่นะครับเป็นพระปิดตานะครับ ปิดตานะครับน่าจะเป็น อะไรนะ หลวงพ่ออะไรหลวงหลวงอะไรวัดมะนาวอ่ะ หลวงพ่อโด หลวงพ่อโหน่งหลวงพ่อโด นะ อะไรทุกอย่างปิดตาหลังแบบนะครับ นะครับเนื้อผงใบลานนะครับอ่ะ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบห้านะครับเป็นขุนแผน นะครับขุนแผนหลังล่องนะครับ เนื้อชินหลังล่องนะครับเก่าๆเลยนะครับพี่นะ นะครับนี่ นะครับ นี่นะ ดูเนื้อนะครับ ขุนแผนนะครับหลังล่อง อ่ะต่อไปครับรายการที่ยี่สิบหกนะครับเป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยนะครับเป็นเนื้อตะกั่วนะครับ สองสี่แปดสองนะครับน่าจะเป็นเหรียญรองพิมพ์นะ นะครับเป็นเหรียญรองพิมพ์ สองสี่แปดสองนะครับ นะครับอ่ะ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับเป็นพระสมเด็จนะครับโอ้โหเก่าจริง เก่าๆเลยนะพี่นะ นี่นะครับเก่าๆเลยนะครับพี่ ดูเนื้อดิ ดูเนื้อดิลูกฐานคมๆนะครับพี่นะ ลูกฐานคมๆเลยนะพี่นะ นี่ดูด้านหลัง ด้านข้างนะครับ อ่ะต่อไปครับรายการที่ยี่สิบแปดนะครับ เป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะครับพี่แต่เลี่ยมเลี่ยมสเตเลสนะพี่นะ ดูเนื้อดิ โอ้มีเม็ดลอยๆด้วยนะพี่ ดูดิ มวลสารชัดมากองค์นี้นะครับ นี่นะฮะ นี่มีขี้ปวกด้วยนะ นะครับดูดิเม็ดขาวลอยเต็มเลยนะ นะครับ นะครับอ่ะ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบเก้านะครับ ยี่สิบเก้านะครับเป็นเม็ดน้อยหนานะครับเป็นกุอยุธยานะครับนี่เม็ดน้อยหนาหลังยันอุนะครับกุอยุธยานะครับ นะพี่ลองไปหาข้อมูลดูนะพี่เป็นพระเก่านะ นะครับเป็น เม็ดน้อยหนาอยุธยานะครับ นี่นะครับอ่ะ ต่อไปครับรายการที่สามสิบโอ้โหสามสิบได้สององค์พี่ สามอิดสามสิบได้คู่เลยนะ นี่สามสิบได้คู่เลยเป็นนางนางสามชั้นกับนางอะไรไม่รู้เนี่ย นี่เก่าๆเลยนะได้คู่เลย องค์มันน้อยเนาะกลัวไม่คุ้มก็ให้สององค์เลยนะรายการที่สามสิบนะครับ นะครับ นะครับอ่ะ มาต่อไปครับรายการที่สามสิบเอ็ดนะครับเดี๋ยวผมแกะก่อน มีถุง ผมยังไม่ได้แกะเลย อ่ะ นี่อันนี้เป็นอะไรเขาเรียกว่าพระขุนแผนหลังนางนะ ขุนแผนหลังนางนะครับวัดอะไรนะ ที่อะไรนะที่บ้านผมนี่แหละคือเรียกว่า วัดอะไรโอ้ลืมชื่อ วัดจุฬา นะครับวัดจุฬามณีพิโลกนะครับนี่นะครับ ขุนแผนหลังนางนะครับพี่นะเก่าๆเลยนะครับ เป็นพระกุนะครับนี่ดูดิ ดูเนื้อดิพี่ ดูเนื้อดิ นะเนื้ออย่างก็นางพญาพี่ เม็ดกวดนะมีเม็ดกวดเลยนะ ก็พระยุคเดียวกันนะพี่นะยุคเดียวกับวัดนางพญานะพี่ นะครับดูดิเม็ดกวดนะ นี่ขุนแผนหลังนางนะ นะครับอ่ะ ต่อไปครับรายการที่สามสิบสองนะครับ นี่สามสิบสองเขามาอย่างนี้เลยนะเขากลัวพระบ้านนี้เขากลัวแบบพระเขา แตกเขาชำรุดนะ นี่มาอย่างนี้เลยนะ นี่คุณสมเด็จนะ นะดูลูกฐานนี่ใหญ่ๆเลย นี่ดูเม็ดมวลสารนี่ นะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ ดูดูครับกุแบบแน่นๆเลยนะ นะครับ นี่นะครับดูเม็ดแดงเม็ดแดง เม็ดแดงเม็ดขาวเม็ดเขียว นี่นะ มวลสารนะพี่นะครับ นี่นะครับ อ่ะอันนี้รายการที่อะไรเนี่ยรายการที่สามสิบสองนะครับสามสิบสอง นี่นะปิดไว้ให้ นะครับสามสิบสอง มาต่อไปครับรายการที่สามสิบสามเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ เป็นเนื้อว่านหน้าหายหมดแล้วนะครับ นี่นะครับเป็นหลวงปู่ทวดนี่หลังเจาะรูนะครับ นะครับอ่ะ ต่อไปครับรายการที่สามสิบสี่นะครับเป็นเหรียญเล็กนะครับ เหรียญเล็กนะครับนี่นะครับเป็นหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ นี่ครับปั๊มกระจายกระจายเลยนะครับพี่นะหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมเนื้อทองแดงนะครับ นะครับอ่ะ ต่อไปครับรายการที่สามสิบห้านะครับโอ้โห อันนี้เป็นจตุคามพี่ จตุคามรามเทพนะครับ นี่ นะครับเป็นเหรียญองค์พ่อจตุคามนะครับอ่ะ ต่อไปครับรายการที่สามสิบหกรายการสุดท้ายนะครับนี่ อันนี้เป็นขุนแผนนะครับขุนแผนหลังด้านล่างมีไก่ไก่แจ้นะพี่นะ น่าจะเป็นพวกหลวงพ่อกลวยนะพี่ นะครับน่าจะเป็นหลวงพ่อกลวยนะ ดูเนื้อนะครับ เนื้อสวยงามดีนะครับพี่ นี่นะครับ นะครับ นะอันนี้ ขุนแผนนะครับอ่ะ ก็ครบแล้วนะครับทั้งหมด สามสิบหก รายการนะครับ รายการละ สองร้อย บาท ส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดนะครับ สนใจในวัตถุมงคลจากผมใน อี พี นี้นะครับ สามารถติดต่อช่องทางกลางหน้าจอได้เลยนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า แปด แปด ห้า หนึ่ง สาม นะครับ ไอ ดี ไลน์ เค เอ็น สอง สี่ สอง ห้า สาม ห้า หรือสแกนที่ คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับ ภาพไม่ชัดภาพเบลอขอภาพเพิ่มเติมได้นะครับ แล้วก็ถ้าส่งไปแล้วพระแตกพระชำรุดนะครับ แตกหักสูญหายนะครับ ผมยินดีรับผิดชอบให้นะครับ วันนี้นะครับ อี พี สองแปดแปด นะครับ ผมขออนุญาตไปก่อนนะครับ รวยๆเฮงๆสุขภาพร่างกายแข็งแรง และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ